ดีจ้าทุกคน ไปหาหน่อเด้อ
พาไปถ่ายรูปอยู่กกมักม่วง
ไปหาหน่อแล้วสิพามาเบิ่งมะม่วงใหญ่
อยู่ไหน
ป้าตัวสุกหรอปะจักอันนี้ชิมเจ้า
สุกแล้วบ่
นี่นะสุกแล้วปะนี่
ป้า งามคักเลย
ตัวนี้อยากบ่อยากงามปานใดเว้ย
เย้สองคนเข้าได้เอาเที่ยวสิได้ไปไล่ที่
<laughs> มะม่วงเด้อขออยู่ป่ามะม่วงเด้อเจ้า หมากนี่เป็นตะปิดขนาดเว้ย เขาสิใหม่ สิตกก็บ่ตกคนนี่ก็เป็นอะไรวะ โอ้ย ฮ้อน มีแต่สวนหมกม่วงแล้วนี่ ไป เข้าป่าหน่อไม้ได้ปะนี่ เข้าป่าหน่อไม้ หาหน่อหาแหนงแกงเด้อ คิดว่าจะได้บ่ คุณเจ้าคิดว่ามันสิมีบ่ อืม บดในเถอะ แดดกระดักกระโดแดดโพดแดดโพโอ้ ตายแล้วนี่ ว้ายขอยเห็นเนาะว้ายขอยเห็นเนาะ ว้ายว้ายขอยเห็นเนาะ เฮ้ยขอยเห็นเนาะ เฮ้ยหน่อบงได้นี่ อืม มันคือขาวว่ากล้องข่อยวะอืม อืม แดดพอแกงอยู่บ่น้อนี่ อึบเออ โอ้ยเนาะ เอาเอาตัวนี้ก่อน อะไรมันหน่อไม้อันนี้มันคือคือหน่อไม้อันนะ คือหน่อไม้อันเอียงวะหน่อไม้บงอะนะ อึบอึบ อะโอ้ย อืม
มีเสียมเขาได้เลย
เคลียร์เคลียร์ มีเสียมกับมีดนี่แหละเคลียร์เคลียร์ ทางในดิ
เบิ้งเนาะ
เห็นอยู่ว่าทางใน
เบิ้งนะคะโอ้ได้
มีดกะอ่อนๆเว้ย นี่อ่าจ้า
เป็นตะแซ่บแท้เอาถ้ามันข้างคืนมันบ่แซ่บ
นี่เนาะ หน่อไม้บงเลยเนี่ยนะเนาะ
มันทับกัน
เออคือได้คือหน่อไม้บง
หน่อไม้บงซื่อ
อ่ะ มาเลาะป่าโอ้คือบ่เห็นเห็ดขมเนี่ยเนาะ เฮ็ดขมกะ ฝนตกใส่แล้วมันจึงสิมีเนี่ย เฮ็ดขมก็น่าสิออกเนาะป่านี่เนาะ
แม่นบางเทื่อนะลูกไป
อืม ผู้ได้กระปูดมาข้างในอ่ะ มากน้ำแต่แต่เอาไปได้ดอก
บ่ได้น้ำ
อืม
มันบ่มีเสียม มีเสียมหาซับเอาเนาะ
มักม่วงซอ อืม
เสพอร่อยคักเลยเนาะ
กล่องก็ขาวเด้อพี่น้อง บ่แม่นคนขาวเด้อ
กินนะ
นี่นี่นี่ตัดในยอดนี่ เก็บผักเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเก็บผักค่ะค่ะ
ใส่แกงให้พี่แก
มา ผู้ทั้งเทิงบ่เอาบ่เทิงมีแต่คนเตี้ย อืมยอดงามๆเลยเทิงค่ะ อึบ
เอาเนาะ เอาไปซอกกัน
เออโอ้ยเจ็บ อึบ อึบ ฮ้อน
เออสิตกก็ตกได้ให้มันเย็นหน่อยนี่ บ่ได้อยากร้อนเด้ บ่ได้มักปานใดเด้
ไผสิอยากฮ้อนเนาะสร้างว่าแท้
บ่ได้มักบ่ได้ร้อน มันร้อนเด้นี่ ทั้งร้อนแล้วทั้งเงินบ่หลาย อืม
เอาข้าวเหนียวมายัดโบกเนาะ
อืมแซ่บ กินแล้ว
อืม มาปอกมันแกง นี่ดีหน่อไม้ไทยข่อย แกงซุ่มกันพี่น้องกับผักคะ ปอกบาดนี้ อืม
กัดมันหยัง
อืม หน่อไม้เฮาก็ปอกแล้วเลยพี่น้อง ได้แข็งใส่เหมือดนั้นเหมือดนี้ก็ได้อยู่ดอกสองถ้วย ผักขานี่ สดสด ใบยะนางเอามามีเอง บ้านที่ก็มายวกอ่ะนะ ตำตีนไก่พี่น้อง อืม กินเด้อพี่น้องเอ้ยกินออกมาก่อนแล้ว นี่พังเสียงขอบอกหนูกับแม่ครัว
ตำหมดเลยบ่
ตำแล้วนะมีดอกคนกิน นี่ตำตีนพี่น้องตำตีนไก่จ้า ตีนก็งามๆเลยนะ นี่ มีใส่ผักบุ้งใส่เส้นน้ำ เส้นมาล่านี่นะ
ก็สิจัดการบริหาร แล้ว
ได้แล้วพี่น้อง
มันบ่แซ่บนะ
อ่ะ อากาศร้อนๆต้องจัดจังซี่ เอาตีนลง
เอาลงหมดเลยบ่
เอาลงบดนั่นแหละ จงบ่ จงบ่
จงตรงนี้เนาะ
จงเห็ดหยังหึมันกระเทินนะ อือเออ อืม
บ่เผ็ดบ่
เพิ่มประเดก
บ่เผ็ด มาเสร็จ
อ้าตัวผม สมเจ้าเอ้ย อ่ะมาเบิ่งหน่อไม้เขาก็พดเลยพี่น้องเอ้ย บ่คุมนี่บ่พดแต่แท้อากาศก็ร้อนร้อนตายเลย พดละ เฮ็ดนี้ก็จะมาทำอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีอันนี้ไก่มีอิหยังสิเฮ็ดซุปไก่แล้วก็ ป่นมะเขือ ย่างมะเขือแจ่วมะเขือ เมนูนี่มีแต่กินกับกิน นะคะ นะจ๊ะ สักสิวางใดดอกเนาะ ไก่ยังแซ่อยู่พี่น้องไก่บ้านได้นี่ ไก่บ้านจ้า แซ่ไก่บ้านต้มแล้วก็ ฉีกฉีกฉีกมาสุกเนาะ มาก้อย ก้อยไก่บ้านเขาเอิ้น อืมหมักม่วงยังคือหอมใช่ปะ
อืม
ฮะ
อืม มันคือบักม่วงป่า
อืม หอมแซ่บเนาะ
อืม
บ่แม่นได้บ่แม่นม่วงซ้อน อืม เปลือกมันก็อ่อนๆค่ะ ยำเป็นเปลือกเลยบัดนี้ เราก็ทำกับข้าวต่อเด้อพี่น้องเด้อ จีมะเขือ ไก่ก็สุกแล้ว
ซุปอะไร
สุปไก่วะ
ซุปไก่กินตอนเย็นว่ะ
แม่น ฉีกเรียบร้อยแล้วไก่เฮากะ อันนี้ก็สุกแล้วมะเขือ โอ้ย ชั่ว สัวไก่ หอมขนาดเลย อืม อันนี้ก็ป่นมะเขือเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน แกงหน่อนี่ก็พี่น้องเอ้ย โอ้ยหลายเมนูพี่น้องเอ้ย เห็ดจนหัวปิ่นพุ่นละ ทำจนหัวหมุน ผักขะลงไป อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง เมนู แกงหน่อ อืม แล้วเลยพี่น้องเมนูนี่ก็ไปแล้ว